ครับ สวัสดีครับนะครับ ทุกคนทุกคนนะครับเนาะ วันนี้ผมก็จะพามายามเอียนนะครับ วันนี้ครับเนาะ เช้าๆ อย่างเช่นยามเอียนนะครับ ใส่เอียนคือเก่านะครับวันนี้นะครับ นานๆ ใส่ทีนึงนะครับ ลองใส่อีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ยนะครับ จะได้บ่ได้ฮู้นะครับเนาะ เดี๋ยวไปชมนำกันดูนะครับ ว่าจะหมานบ่หมานบ่นะครับ จะได้เห็นโตอยู่บ่นะครับเนาะ ของยังว่าเนาะ ของอยู่ในน้ำคือว่ายังว่านะครับ จักจะพ้อบ่พ้อหมู่นะครับเนาะ อยู่เงี่ยเขาจะไหวบ่นะครับ เงี่ยเขาจะเอามันอยู่อยู่บ่ครับ นี่นะครับเนาะ เอาไปชมกันได้ครับ ไปเลยครับ ดูนะครับ หลังแรกว่าจะหมานบ่หมานนะครับ เงี่ยเขาจะเอามันอยู่บ่นะครับเนาะ เงี่ยนะครับ อยู่ที่เงี่ย ทุกอย่างอยู่ที่เงี่ยครับ นี่นะครับ บ่มีนะครับ บ่มี บ่มีครับ บ่มีนะครับ หลังแรกก็จาวาวไปนะครับ โอ้ย คือแค่เนาะวันนี้เนาะ หลังที่สองนะครับ โอ้ย จะได้เห็นโตบ่เนาะ บ่มีอีกแล้วครับ เดี๋ยวกันนี้ผมจะถ่ายดูนะครับเนาะ หลังที่สามดูกันครับ อาจจะมีบ่ครับ จะมีโตไหมเนี่ย โอ้ย สองหลังผ่านไปนะครับ บ่ถืกครับ บ่มีนะครับ โอ้ เอาละครับ ยามมาหลายลูกแล้วครับ บ่ถืกนะครับ นี่มาเบิ่งหลังนี่มึงครับ นี่นะครับ คืออยู่บ่ โอ้ย หลังนี้ถืกครับ หลังนี้ถืกครับ นี่หลังนี้ถืกครับ โอ้ย หลายหลังแล้วครับ กำลังเพิ่งมาถืกนะครับ เดี๋ยวผมจะยามให้หมดก่อนครับเนาะ เดี๋ยวมาสรุปข้างบนดีกว่าจะได้น้อยได้หลายนะครับ นะครับ เดี๋ยวนี้มันบ่ฮู้นะครับนี่ ถ่ายดูมันก็บ่ไหวนะครับ นี่นะครับ ถืกทั้งหมดนะครับ เจ็ดหลังนะครับ นี่ถืกทั้งหมด นับเจ็ดหลังนะครับ นี่เจ็ดหลังนี่ถืกหมดนะครับนี่นะครับ แต่ว่าหลังละโตหรือหลังละสองก็บ่ฮู้นะครับ อันที่บ่ได้นับก็เอเล่เอเล่จังซี่นะครับ อันบ่ถืกเขาบ่นับนะครับนี่นะครับ บ่นับนะครับ เอเล่เอเล่จังซี่นะครับนี่ นะครับ นี่นะครับ บริเวณนะครับ นี่ห้องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเทกันครับ ถือว่าได้คือเก่านะครับ ถึงได้หลายกะนี่ เอาละครับ นี่นะครับ มาแล้วครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกมาแล้วครับ <laughs> ตัวแรกมาแล้ว โอ้โห ตัวนี้ขึ้นนะครับ ตัวนี้ไว้กันก่อนครับ ขึ้นครับ ขึ้น นี่ขึ้นครับ ขึ้นหูนะครับ อะไร ออกยากจังหน่อยครับ เอาแล้ว ออกยากทีเดียว นี่ โอ้ ตัวใหญ่นะครับ มันตัวใหญ่นะครับ ออกยากนะครับ โอ้ย ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ โอ้ ตัวนี้อิ่มนึงได้เลยครับ โอ้ ตัวนี้ก็ใหญ่ครับ โอ้ย ตัวไหนก็ได้ โอ้ย โอ้ นี่ตัวใหญ่นะครับ เธอหลังละโตนะครับ หลังละสองบ่มีนะครับ โอ้ นี่หลังละสองครับ นี่มาแล้วครับ ตีคู่มาครับ โอ้โห ลงพิธา ลงพิธา หนึ่งนะครับ สองนะครับ โอ้ หลังนี้สองนะครับ หลังนี้สองนะครับ เข้าสองนะครับ โอ้ โอ้ นะครับ ออกยากจังหน่อยนะครับเนาะ หูมันเล็กนะครับ หนึ่งนะครับ สองนะครับ โอ้ เข้าสอง สองดัง อันนี้สองแล้วครับ นี่สองแกนแล้วครับ เข้าสองครับ เป็นสี่ตัวแล้วครับ นี่ โอ้ เนี่ย โอ้ ได้มาเริ่มเท่าแล้วครับ อ่ะ มาอีกครับ โอ้ย นะครับ ตัวนี้ก็ใหญ่นะครับ มันน้อยๆ นะครับ ตัวนี้ เออ อ่ะ ตัวเดียวนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงครับ นี่นะครับ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ นะครับ นี่นะครับ บ่แม่นตัวน้อยนะครับเนี่ย นี่นะครับ ปาดโธ่นะครับ นี่นะครับ ตัวงามนะครับ วันนี้ตัวงามนะครับ เอาละครับ ไปแล้วครับ งานนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ ไปแล้ว